สวัสดีเจ้าท่านผู้ชม ปะกันทำแล้วเนาะ วันนี้จะปาท่านผู้ชมมาแอวพอบรรยากาศกลางโต้งแหมเมาเจ้า เดี๋ยวเราไปแอวพอข้าวงามๆด้วยกันเลยเนาะเจ้าเนาะ ตอนนี้เราก็เดินถึงปากเหมืองแล้วนะเจ้า ปากเหมืองนี่คือน้ำจะมารวมกันตรงนี้ปุ๊บทำให้ข้าวนี่งามเจ้า งามล้ำข้าวกับเต้าเนาะ เดี๋ยวเราปากันไปเดินพอตั้งไหนว่าเป็นจะได้พ่องเนาะเจ้าเนาะ วันนี้ถ้าถ่ายภาพออกมาแล้วนะเจ้า ทำให้ท่านผู้ชมลายหูลายตาเนาะ ก็ขอโทษขอสุมาตัวเนี่ยเจ้าเนอ เพราะว่ามืออาจจะบะนิ่งปอเจ้า วันนี้ตอนเย็นเนาะ ออกมากลางต้ง มาฮับบรรยากาศตอนเย็นแสงแดดอ่อนๆเนาะเจ้าเนาะ บรรยากาศดีดีเจ้าท่านผู้ชม ช่วงนี้น้ำเหมืองก็ยังไหลอยู่เนาะเจ้าเนาะ เพราะว่าฝนก็ยังตกอยู่ ชาวนาต้องรีบระบายน้ำออกไปนะเจ้า เพราะว่าเวลาเก็บเกี่ยว มันจะได้ง่ายขึ้น ข้าวก็งามงามเนาะเจ้าเนาะท่านผู้ชมสูงขนาดเลยเจ้า ตอนนี้ยังบัดเต้าเจ้าเนาะ เดี๋ยวเราเดินพอไปกันเรื่อยๆเนาะเจ้าเนาะ วันนี้ก็ปาท่านผู้ชมมาเดินพอข้าวงามๆเต้าอี้กันเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเราก้อยปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า